ก่อนหน้าจากที่พ่อจะมากินยาเนี่ยสสมุนไพรกัลยาของหนูเนี่ย พ่อมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ไม่พ่อเอาไม่ใช่โรคเดิมนะโรคเป็นปีห้าสามอ่ะ
จ้ะ
ก็ตายไปซี่หนึ่งอ่ะ
อ๋อตายไปเลยซี่หนึ่ง
ตายซี่หนึ่ง ที่ขวาตายไปซี่หนึ่งเลย
ก็คือว่ายกแขนไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นค้าง
เฉยๆค้างไปเลย
ไม่ขึ้น ชาไปหมดเลย
อ๋อค้างไปหมดเลยเป็นมานานไหมพ่อกว่าจะมาเจอยาสมุนไพรของเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้เป็นมันสิบปีแล้วมาเจอนี่
มียาเป็นยังไงบ้างเอ่ย
นี่ก็กินยาโรงพยาบาลมาตลอดเจอตัวนี้มัน มันก็ได้ผลดีนะ
อืม
กินแล้วมันไม่มีผลข้างเคียง
แต่คือไอ้ที่ตายข้างหนึ่งเนี่ยก็คือกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม
ใช้ได้เหมือนเดิม
อ๋อเดินเหินได้เหมือนเดิมดีขึ้น แล้วตอนนี้พ่อก็กลับมาขี่มอเตอร์ไซค์ได้คล่องแล้วใช่ไหมจ๊ะ ขี่หนูเห็นขี่เมื่อกี้โหปลอเลยหลังจากนี้จ้ะพ่ออาจะกินยาของหนูไปเนี่ยต่อเนื่องไหม จะทานต่อไปเรื่อยๆไหมจ๊ะ
ต่อเนื่องตาเรื่อยๆฮะ
อื มค่ะ
เพราะโรคนี้มันจะเป็นเมื่อไหร่ไงเขาก็ว่าโอ้นายกแข็งแรงนายกกินอะไรมาวะ
เออ
บอกเราไม่สมุนไพรกินว่างั้นหรอก ตัวยานี่มันไม่มีผลข้างเคียงฮะมันไม่ต้องห่วงเรื่องไต
ก็คืออันนี้ดีจริงกินแล้วแขนขากลับมามีแรงขี่มอเตอร์ไซค์ได้แนะนำเลย
ฮะ ทำงานได้ปกติเลย